มาต่อกันที่ข่าวความน่าปลื้มปริตินะคะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะทรงได้พระราชทานสิ่งของมอบให้กับบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งก็สร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ครอบครัวผู้ที่ได้รับพระราชทานของค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น เมื่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นไม่ถูกไฟไหม้แต่อย่างใดค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ร้อยตำรวจเอกวันชัย สรเวช ชุดตชดที่ หนึ่งสี่ห้า พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดที่ หนึ่งสี่ห้า ปราณบุรี ได้นำสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประกอบไปด้วยสังกะสี ผ้าห่ม เสื้อผ้าชุดนักเรียน เครื่องครัว และข้าวสารอาหารแห้ง นำไปมอบให้กับครอบครัวของนางสาวประเทืองบัวเผื่อน ที่ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้บ้าน พร้อมกับระบุว่าตชดที่ หนึ่งสี่ห้า ได้รับการประสานจากนายพเยามีกลิ่น ปลัดอำเภอสามร้อยยอด และนายอำไพปูนน้อย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด ว่ามีเหตุเพลิงไหม้บ้านราษฎรในพื้นที่ จึงได้นำสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงพระราชทานไว้อย่างหน่วยงานตชดทั่วประเทศ สำหรับไว้เยียวยาราษฎรผู้ประสบภัยต่างๆ เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยขอให้ครอบครัวผู้ประสบภัยได้มีกำลังใจและสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นต่อไป เพื่อถวายแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ทางด้านของนางสาวประเทืองบัวเผื่อนเจ้าของบ้านได้กล่าวด้วยความตื้นตันใจว่าตนและครอบครัวได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะในช่วงเวลาเลวร้ายในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ว่าจะต้องสูญเสียทรัพย์สินที่หามาตลอดชีวิต แต่มีพระเมตตาของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ มาช่วยเหลือในนาทีที่เดือดร้อนมากที่สุด และตนและครอบครัวขอถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและในฐานะข้าราชการจะขอเป็นข้าราชการที่ดีเป็นข้ารองพระบาทต่อไป นอกจากนี้ตนและญาติญาติยังรู้สึกดีใจมาก ที่ไฟไหม้ครั้งนี้ไม่ได้ระคายเคืองพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ติดไว้ตรงประตูบ้านแม้ว่าไฟจะแรงมาก อย่างน้อยก็น่าจะทำให้กระจกแตกหรือมีร่องรอยเปลวไฟ แต่ไม่มีร่องรอยอันใดเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมาก ต่อกันที่ข่าวของอำเภอสามร้อยยอดนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดปกครองอำเภอสามร้อยยอดค่ะ ได้ร่วมกับทหารนำกำลังออกตรวจพื้นที่หลังได้เรื่องเรื่องการร้องเรียนนะคะ ที่มีการพนันทายเบอร์เหล้าเบียร์แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ในเขตพื้นที่สามร้อยยอด โดยจะมีรถขับตระเวนนะคะ ตามร้านค้าต่างๆและแหล่งชุมชนเป็นการมอมเมาประชาชน ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็สามารถตรวจผู้กระทำผิดได้ถึงห้ารายเลยทีเดียวค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้การสั่งการของนายชัยชนะสุทธิวรชัย นายอำเภอสามร้อยยอด มอบหมายให้นายชัยวุฒิคุณาธิมาพันธ์ ปลัดอาวุโสอำเภอสามร้อยยอด พร้อมด้วยนายยุทธนาผึ่งผาย ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารชุดประสานงานพื้นที่อำเภอสามร้อยยอด ค่ายธนรัฐได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ออกตรวจพื้นที่บริเวณร้านขายของชำในอำเภอสามร้อยยอด หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชน ว่ามีร้านขายของชำหลายร้านที่มีการขายสลากแลกเหล้าและสินค้าเบ็ดเตล็ด สามารถจับผู้ขายสลากพร้อมยึดแผงสลากที่ติดแผงเหล้าเบียร์และสินค้าอื่นๆได้ห้าราย จำนวนแผงสลากทั้งหมด สิบเอ็ด แผงจากการสอบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้จะมีรถตระเวนไปตามหมู่บ้านและตำบลต่างๆในพื้นที่ ซึ่งแต่ละร้านก็อ้างว่าผู้ที่มาส่งชื่อนายทวนไม่ทราบนามสกุลจริง อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี โดยร้านค้าที่ได้ร่วมกิจกรรมจะเสียค่าบริการแผงละ หนึ่งร้อย บาท แต่จะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแผง ซึ่งหนึ่งแผงจะขายได้ประมาณ สามพัน กว่าบาท จำนวนเบอร์ละ หนึ่งถึงสอง บาทแผงที่ไม่มีสุราจะขายในใบละ หนึ่ง บาท ส่วนแผงที่มีสุราก็จะขายใบละ สอง บาท ซึ่งแต่ละแผงก็จะมีสลากจำนวน สามพันสองร้อย ใบ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ล่อตาล่อใจกับกลุ่มคนทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่ต้องการเสี่ยงดวงที่จะได้ของเหล่านั้นมา ซึ่งทำให้ผู้ปกครองไม่พอใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการมั่วสุมทำให้เด็กติดการพนัน และเด็กก็จะขอเงินจากผู้ปกครอง เพื่อนำมาเล่นการพนันในรูปแบบนี้ แล้วก็จะกลายเป็นปัญหาให้เด็กติดการพนันต่อไปในอนาคต ส่วนแผงที่มีเหล้าเบียร์ก็จะมีการแยกแผงสินค้าชนิดอื่นๆ เนื่องจากราคาต่างกันจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันจับสลากตามบัญชีขอท้ายพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยวิธีใดๆเพื่อผลประโยชน์แห่งตนโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตรา สี่ และขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยวิธีการให้บริการชิงโชค จากนั้นได้ควบคุมตัวส่งสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอดเพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป